สงครามแห่งคำพูดที่ไม่มีที่สิ้นสุด การตอบโต้ของกองกำลังบูรพาต่อเหตุการณ์กัมพูชาที่ทุกคนอาจลืม แต่ความจริงอาจไม่ใช่เช่นนั้น ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 เวลา 21:21 น.ที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วกองกำลังบูรพาได้ออกมาชี้แจงว่าการตอบโต้ของไทยต่อการยิงจากฝั่งกัมพูชาเป็นไปอย่างเหมาะสมและปฏิบัติตามกฎกติกาสากลอย่างเคร่งครัด ซึ่งอาจเป็นจุดที่คนใดหลายคนอาจไม่เข้าใจหรือมองข้ามไปแต่นี่คือ จุดสำคัญที่เราควรทราบดีกว่านั่นคือการปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมและกฎการใช้กำลังระหว่างประเทศ ทั้งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่กองกำลังบูรพาได้ทำได้อย่างลงตัวโดยมีรายละเอียดดังนี้ การตอบโต้อย่างเหมาะสม ไม่ใช่แค่ยิงกลับเพียงอย่างเดียวแต่ต้องพิจารณาสัดส่วนและความจำเป็นของสถานการณ์เพื่อยับยั้งเหตุการณ์และยุติเมื่อความคุกคามสิ้นสุด ซึ่งเป็นจุดที่อาจทำให้บางคนเห็นว่าไทยอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วนี่คือการปฏิบัติตามหลักการระหว่างประเทศที่เข้มงวด การใช้อาวุธเป็นทางเลือกสุดท้ายไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดสินใจใช้อาวุธแต่เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นที่ปลอดภัยและมีประสิทธิผลการใช้อาวุธจึงเป็นทางเลือกสุดท้ายเพื่อปกป้องชีวิตและอธิปไตยซึ่งเป็นจุดที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในการมองว่าไทยควรตอบโต้อย่างไร การตอบโต้สอดคล้องกับทิศทางการยิงไม่ใช่แค่ยิงกลับเพียงอย่างเดียวแต่ต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังเพื่อลดผลกระทบต่อพลเรือนซึ่งเป็นจุดที่แสดงให้เห็นถึงความระมัดระวังและความรับผิดชอบของกองกำลังบูรพา แต่คำถามที่น่าสนใจคือการตอบโต้ของไทยครั้งนี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตอย่างไรและว่าทำไมเราถึงต้องเผชิญกับเหตุการณ์เช่นนี้อยู่เสมอคุณคิดว่าไทยควรมีกลยุทธ์อย่างไรในการจัดการกับสถานการณ์เช่นนี้ในอนาคตขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์